สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา BMW ผู้ผลิตยานยนต์สัญชาติเยอรมัน ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ All New BMW 7 Series เวอร์ชัน2023 ด้วยรหัสตัวถัง G70 ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการแล้ว พร้อมส่งเวอร์ชั่นไฟฟ้าล้วน i7 xDrive 60 เป็นครั้งแรก ขณะที่เครื่องยนต์สันดาปและ Plug-in Hybrid ยังคงมีให้เลือกเช่นเดิม ส่วนงานดีไซน์ภายนอกตัวรถของ BMW 7 Series รหัส G70 ใหม่ ดีไซน์ไฟหน้าแบบ 2 ชั้น โดยไฟส่องสว่างด้านบนเป็นแบบคริสตัลพร้อมกระจังหน้าแบบไตคู่ กรอบเรืองแสง ขณะที่ไฟท้ายถูกออกแบบให้แยกออกจากกันทั้งสองฝั่ง ส่วนภายในห้องโดยสารของ BMW 7 Series เสริมความล้ำสมัยด้วยระบบ BMW iDrive ที่ทำงานคู่กับระบบปฏิบัติการ BMW OS 8 เวอร์ชันล่าสุด รองรับการเชื่อมต่อระบบ 5G สามารถดู YouTube ได้ ติดตั้งหน้าจอ BMW Curved Display ขนาดใหญ่ ที่เชื่อมต่อหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ และหน้าจอ Infotainment เข้าไว้ด้วยกัน สำหรับห้องผู้โดยสารตอนหลังของ BMW 7 Series มาพร้อมเบาะหนัง Merino สลับกับ Cashmere Wood และฟังก์ชันเอนเบาะที่ได้รับการปรับปรุงใหม่เป็นพิเศษ เสริมด้วยหลังคา Panoramic Sunroof ตกแต่งด้วยไฟ LED เพื่อสร้างบรรยากาศ ส่วนชุดมาตรวัดและจอกลาง BMW จะมาเป็นแบบ Curved Display 2 จอ ขนาด 12.3 นิ้ว และ 14.9 นิ้ว อีกทั้งยังสามารถติดตั้งจอ BMW Touchscreen ขนาดใหญ่ถึง 31 นิ้ว แสดงผลแบบ 32:9 ให้ความคมชัดระดับ 8K รองรับการสั่งงานผ่านหน้าจอขนาด 5.5 นิ้ว ที่บริเวณแผงประตูได้อย่างสะดวกสบาย และให้ลำโพงมาถึง 36 ตัว ด้านขุมกำลังเครื่องยนต์ของ BMW 7 Series ใหม่ จะมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์สันดาปล้วน Plug-in Hybrid และมอเตอร์ไฟฟ้าล้วน ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละประเทศด้วย โดย CEO ของ BMW Oliver Zipse กล่าวว่า แม้กระแสของรถยนต์ไฟฟ้า 100% จะมาแรง แต่เครื่องยนต์สันดาปปกติก็ยังคงมีความสำคัญในตลาดอยู่ เพราะว่าใช่ว่าทุกคนจะเหมาะกับรถยนต์ไฟฟ้า 100% บางพื้นที่หรือบางภูมิประเทศก็ยังมีข้อจำกัดเรื่องนี้อยู่ดี สำหรับขุมกำลังเครื่องยนต์ไฟฟ้า จะเริ่มต้นด้วยรุ่น i7 xDrive 60 ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ 2 ตัว ให้กำลังสูงสุด 552 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 745 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับขับเคลื่อน 4 ล้อ xDrive แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 101.7 กิโลวัตต์อาว โดยจะมีมอเตอร์ตัวหน้าให้กำลังสูงสุด 262 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 365 นิวตันเมตร และมอเตอร์ตัวหลังให้กำลังสูงสุด 317 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 380 นิวตันเมตร รองรับการชาร์จแบบ 2 หัว คือ Type 2 และ CCS Combo ส่วนการชาร์จแบบกระแสสลับ AC สูงสุด 11 กิโลวัตต์ ส่วนการชาร์จแบบกระแสตรง DC หรือ Fast Charge 195 กิโลวัตต์ หรือการชาร์จจาก 10% ถึง 80% ใช้เวลาเพียง 34 นาทีเท่านั้น ส่วนการชาร์จแบบ 10 นาที หรือ Fast Charge สามารถทำระยะทางได้ถึง 170 กิโลเมตร สำหรับอัตราการเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง 4.7 วินาทีเท่านั้น สามารถทำความเร็วได้สูงสุด หรือ top speed อยู่ที่ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ต่อมาจะเป็นรุ่น Plug-in Hybrid จะมี 2 รุ่นย่อยให้เลือก เริ่มที่รุ่นแรกคือรุ่น M760e xDrive จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบ ขนาด 3.0 ลิตรเทอร์โบ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวม 579 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 800 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วย 4 ล้อ xDrive Plug-in Hybrid ให้อัตราการเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง 4.3 วินาทีเท่านั้น ส่วนรุ่นที่ 2 750e xDrive จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบ ขนาด 3.0 ลิตรเทอร์โบ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวม 497 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 700 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 4 ล้อ xDrive Plug-in Hybrid และต่อมาจะเป็นเครื่องยนต์แบบใช้น้ำมันเชื้อเพลิง โดยจะมีให้เลือก 2 แบบคือ เครื่องยนต์เบนซิน และเครื่องยนต์ดีเซล เริ่มต้นที่เครื่องยนต์เบนซิน จะมีให้เลือก 2 รุ่นย่อยด้วยกัน เริ่มต้นที่รุ่นแรกคือ 740i จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบ ขนาด 3.0 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด 385 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 520 นิวตันเมตร มาพร้อมกับระบบ Mild Hybrid 48 โวลต์ ที่มีมอเตอร์ 18 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 200 นิวตันเมตร ช่วยในการออกตัวอีกด้วย ต่อมารุ่นที่ 2 คือ 735i จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบ ขนาด 3.0 เทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด 290 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 425 นิวตันเมตร มาพร้อมระบบ Mild Hybrid 48 โวลต์ ที่มีมอเตอร์ไฟฟ้า 18 แรงม้า 200 นิวตันเมตร ช่วยในการออกตัวเหมือนกัน และสุดท้ายจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล จะเป็นรุ่น 740D xDrive โดยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบ ขนาด 3.0 เทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด 304 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 670 นิวตันเมตร มาพร้อมระบบ Mild Hybrid 48 โวลต์ ที่มีมอเตอร์ไฟฟ้า 18 แรงม้า 200 นิวตันเมตร ช่วยในการออกตัวเหมือนกัน แต่ขับเคลื่อน 4 ล้อ xDrive ส่วนราคาจำหน่ายยังไม่มีประกาศออกมาอย่างเป็นทางการในตอนนี้ และส่วนกำหนดการเปิดตัวในประเทศไทย คงจะประกาศอีกทีภายหลัง เราคงต้องติดตามกันต่อไปครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติม ทางทีมงาน Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ